ก็สวีดัสสวัสดีนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Left four Dead ภาคสอง แล้ววันนี้จะมาเล่นในโหมดเติมน้ำมันนะผมที่มีห้องสร้างไว้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราไปลุยเลยเพื่อการเสียนาฬิกาพร่ำเพรื่อนะ ลุย เอ เค สกปรกนิดหน่อย ปืนพก ตอนนี้ออนไลน์สองต่อหนึ่ง มีซอมบี้คนเดียวฝั่งนู้น น่าจะไม่ยากนะ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ มีอะไรนี่เฮ้ยดาบเฮ้ยเอาดาบดีกว่า ซามูไร เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวต้องมีคนเข้ามาเพิ่มอยู่แล้วนะ ตอนนี้ออนไลน์อยู่สามคนละ ฝั่งข้ามมีหนึ่งคน ฝั่งเรามีสอง ที่ออนไลน์นะคนที่เข้ามาเล่นนะผม ดูจากชื่อก็รู้ ลุย เราเติมน้ำมันอยู่แล้ว เฮ้ย ไปมาจะเหลือสามคนไปนี่ เอ เค เอ เค เฮ้ย ยิงมัน สวย ทำดี รีบเติมดีกว่า เฮ้ย ลูกหมดอะไรตอนนี้นี่ ผมกันผมกัน กันด้วย ให้ยืนนิ่งทำไมนี่ เฮ้ย ไม่ช่วยอะไรเลย เอาอันที่ใกล้ๆก่อนนะ ถ้าเป็นโหมดนี้ อันไกลๆไว้ ท้ายๆต้องรีบเติมอะ ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ สวย เหมือนตัวตัวแล้วตอนนี้ไม่เหมือนสองหนึ่งแล้ว มีบอทอยู่ เฮ้ย ใครอะยิงมันสิ สวย เอาตรงนี้ดีกว่า ข้างหลังนี้น่าจะใกล้กว่า ไปทางนู้น ต้องอ้อมไปนิดนึง บอทมันก็ไม่ช่วยถือถังน้ำมงน้ำมันเลยเนาะ ไม่คิดจะช่วยเลยเนาะ ตามสูตรครับ ตามสูตร ให้ไปทีหลายๆทางก็ต้องนี่ใครอย่าทะลึ่งยิงถังน้ำมันเด้อ เฮ้ย นี่ยืนเฉยโดนลุมแล้ว ร้อยตายฟรี ยืนทำอะไรนี่ โอ้ย เพื่อนมา ซามูไร ซามูไร มองไม่เห็นหรอก ใครเป็นใครอะ ยิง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  อันนี้เป็นตัวล่อตัวล่ออย่างดีนะ รีบเติมก่อน เติมได้กี่ถังเนี่ยสี่ถัง เติมให้เร็วที่สุด เวลาเฮ้ยโดนดึง เอ้ายืนทำไรนี่เออ วันนี้ก็จะไม่ยิงกันซะแล้ว พันยาก่อน โอ้ยโดนเอฟเฟกต์ เพื่อนเราจะตายเราจะตาย รีบเติมเลย ยิงมัน เออมาสักที หลับอยู่ไง เพื่อนเราอะหลับอยู่ไง ก็จะมาได้เนาะ เออรีบยิงมัน ไปไปเติมน้ำมันเอาน้ำมันมาอย่ายืนเฉย จ้า ไม่เคยเจอซามูไรซามูไรซามูไร เรียบร้อย เฮ้ยอะไรมาเสียงอะไรเฮ้ยเจ็ดวิ รีบเติม เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยหมดเวลา เร็วเร็วทำเวลา โอ้ ไม่ช่วยเลยเนาะ ฟังเรา ช่วยเติมก็ยังดีเนาะ ฟันกันเลย โอ้เวลาไวแท้เติมอยู่คนเดียว ไม่ไวได้ไง เร็ว เอาเติมน้ำมัน เฮ้ย ถอยถอยถอย เอามาทางเดียวแล้วมันไกลเกิน เฮ้ยลูกหมด จบ ได้หกถัง จะชนะหรือเปล่า ตัวตัวแล้ว เราต้องจัดการคนที่ออนไลน์นะ ให้เร็วที่สุด ถึงจะชนะ หนึ่ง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 เจอหนึ่งหนึ่งยังไงเจอแล้วเจอชื่อแล้ว เกินแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำมัน เร็วก็คอ ร้อย ลุย อย่าให้หนี ซอมบี้เพเยอ คนไหนวะ น่าจะคน เฮ้ยเราดูตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวผู้ชายตัวผู้ชาย โอ้ยไม่โดน เฮ้ย มันไม่โดนอ่ะ ทีนี้ไกลกว่าเดิมอ่ะยากขึ้นอ่ะ รอเกิดรอเกิด เราต้องเกิดตรงที่ไม่เห็นมีคนเห็นนะ เร็ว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  ดึงดึง โอ้ ดึงได้แป๊บเดียวโดนยิงแล้วนะ แหมไม่เป็นไร เราไม่ ต้องรีบจัดการตัวหลักเลย เพราะถ้าไม่มีคนนี้ พวก บอท เอ ไอ มันก็ยังไม่ตามนะ อ้วกอ้วกอ้วก อ้วกไป เอาอ้วกไปกินต้องรอชาร์จดิแหละ ขึ้นไปข้างบนดีกว่า อ้าวขึ้นไม่ได้ ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน เร็วเร็ว เออตัวแตกร้อย อีกสิบวิอ่ะทันมาละ เติมอ่ะเฮ้ยทันเฉยต่อเวลา เอาเรื่อง รีบเร็วเรารีบเกิดดีกว่าเฮ้ยได้ตัวนี้กระโดด ซอมบี้กระโดดกระโดด ต้องขัดขวาง เฮ้ยยังไม่ให้กระโดดเลยจะตาย สิบกว่าวิ ย้ายไปถึง เจ็ดวิ เจ็ดวิ ไม่ทันแล้วพอจะวิ่งกลับไปก็เรียบร้อย จบชนะนะชนะครับ หกต่อสองถัง มีคนออนไลน์มาแล้ว ร้อยหมดเวลาดิ ไม่หมดได้ไงเนี่ยโอ้อะ โอ้โคตรปกเปียกตัวนี้ เฮ้ยสี่วิ เกินไหม จบแมตช์นี้ดิชนะแล้วดินี่ ตัวอ้วนตัวอ้วน อ้วกระยะไกลเรียบร้อยได้สองแต้ม ตอนนี้เราต้องเป็นซอมบี้ก่อนนะ รอบที่แล้วเราเป็นคนก่อนอันนี้เราได้เป็นซอมบี้ก่อนก็เลยได้เป็นซ้ำนะ มาเป็นก่อนเป็นหลังไม่เกี่ยว มาซอมบี้มาซอมบี้มา ซอมบี้มาซอมบี้กระโดด อืมซอมบี้กระโดด กระโดดหย่องหย่อง รีบทำลายมัน อย่าให้เหลือ หนึ่งวิเกิด เฮ้ยไอตัวนี้ ยันเติมแท้ ไปใครไม่รู้แหละมวนไปก่อน รีบเลย เฮ้ยนี่เริ่มแล้วเริ่มเอามาเยอะแล้ว น้ำมัน สี่วิเราเกิดอะ ยังไง พี่โลนพี่โลนจะรอดหรือเปล่า เกิดแล้วนะ เวลากระโดดกระโดดตัวกระโดด หนึ่งนาทีเวลาหนึ่งนาที เราต้องขึ้นไปข้างบนข้างบน ดักรอดักรอ ดักรอนะ ก็ข้อ ก็ข้อ โอ้โห ไม่ทันนะ สี่สิบกว่าวิ ฝั่งตรงข้าม ต้องหน่วงเวลาไว้ อย่าให้เติมน้ำมันได้ง่าย ด่วนเลย มันถือไปแล้วถังนึง อย่า ยิ่งให้เติมก็ จะยิ่งเพิ่มเวลาอีก สามสิบวิ เร็วเร็วเร็วเราต้องรีบเกิด อ้วกก่อน เอ้า อ้วกไม่โดน เวรกรรม ตบ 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 อย่าให้มันเติม ตบ สิบกว่าวิ ถ่วงเวลาให้ได้นานที่สุด ทันหรือเปล่า เฮ้ย อ้วกไว้ อ้วกไว้อยู่ เฮ้ย รีบเติม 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 <laughs> น่าจะทันนะ ถังนี้ เห็นไหม แต่เพิ่มเวลาได้แค่ยี่สิบวิอ่ะ อันนี้ยากขึ้นแล้ว ยากขึ้นแล้ว โอ้ อุตส่าห์ก็สู้ได้นะ ทันหรือเปล่าก็จะเดินไปนู่นอ่ะ บอกเลยโดน ทันก็โดนอ่ะ ในสามถังเหรอ เสร็จเราอ่ะ อะไรสามถังอ่ะ ง่ายๆเลย หนึ่งวิ เฮ้ย ดึง ดึง ดูเวลา เฮ้ย ถังที่สี่หรือเปล่า เฮ้ย อะไร เวลาหมดแล้วแต่ยังเติมได้อีกนะ ต้องรีบเกิดแล้วว่ะ ทีนี้ไกลกว่าเดิมแล้ว ตรงนี้ไงถังหนึ่ง เออ ดึง เอาแล้วไม่มีใครช่วยแล้วทีเนี้ย ตาย ตาย โดน ตายหรือเปล่า ร้อยตาย จบ ได้กี่แต้ม สี่แต้ม สี่คะแนนนะ ราวนี้ผมต้องให้ได้สักห้าถึงจะชนะ เอ เค น่าจะดีกว่า เอา เอ เค ดีกว่านะ ตามสูตรตามเดิม เอาอันที่ใกล้ๆก่อน ไกลๆเอาไว้ที่หลังนะ เฮ้ย มีคนออนไลน์มาสองคน งานหยาบแล้ว เสียเปรียบแล้วตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามมีสองคน เราต้องเติมให้ได้มากกว่า ห้า ถัง ด่วน เริ่มแต่ถังแรกเลย ด่วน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  ยิงมัน อันนี้นายเป็นคนหรือเปล่า โอ้ มาเยอะเยอะเยอะ เฮ้ย เซิร์ฟเวอร์เป็นไร ก็จบกันไปแล้วนะ เมื่อกี้สำหรับโหมดเติมน้ำมันก็ยังไม่สุดนะ แต่ก็ชนะได้หนึ่งตานะ เพราะเมื่อกี้เซิร์ฟมีปัญหาเล็กน้อยแล้วผม ก็น่าต้องจบกันไปตรงนี้เลยนะผม ครั้งหน้าจะไปแก้มือใหม่นะ สำหรับโหมดเติมน้ำมันนะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผม แล้วไปเจอกันครั้งหน้า ไปแล้วผม